หลาน
เออ
ตอนนั้นเราไปตลาดพี่ป๊อปไปไหน
เฮากัน บ่ได้ตัดยางสองคืนละอันเปิดไข่
เลี้ยงเด็กเหนื่อยเพราะเราต้องอยู่กับเขาตลอดเวลา พ่อแม่โชคดีแม่นจ้าพี่น้อง เมื่อยอยู่แต่ว่ามวนด้วยล่ะ ถ้าว่ามีร้านก็เงียบมีซีดี
งอกซ้ายงอกขวา
งวกใส่งวกขวาอยู่กับลุงสองคน
อันเที่ยวข้ามเมืองกันที่นอนเรื่อยอันบ่
เออหลงข้าวหลงสนนะ
แต่เฮาก็ยังเป็นเด้ อัน ลางเทื่อลูกบ่นอนนำก็ลุกขึ้นค้ำเบิ่งที่นอนแหล้วหลง
เออ นี่ตาบนแบตสิเบิร์ดหรอวันนี้ตานะ โทรศัพท์ตาโทรศัพท์แบตเหรอ
ไสแนวสาด มันไปทางใด
จักสายอีหยังดอกเอียบแล้วมันจึงได้
มันเป็นสายอิหยัง
นี่เดี๋ยวนี้นี่อีหยังซั่นนะ
ไป
โอ้มันอยู่ใต้อันพุ่นมันดึงบ่ได้ ดึงบ่ขึ้น
วันนี้ขับรถกระบะนะคะ
น้ำดื่มอันดาบ่นี่ คือบ่ไปเฮียนเฮาจักเที่ยบ่
เฮาหมดเช้าเฮาว่าเฮาซื้อน้ำน้ำอันไม่ยายลำตัวให้เราเอาไปส่งมันมีน้ำกินไร
รถเป่าบุญ โอ้เออน้ำเหล้าก็มีได้3แพ็คร้อย
เออสายไฟว่าคือกัน
เออโทรสั่งโลดบ่ต้องอันยากไปซื้อบ้านนี้
อืม โมโหมันมีเนาะ
เฮามันก็ฮู้อันอีเม่ว่ามื้อนั้นเฮาฝากอีเม่ซื้อ
เจ้า เออ
อันให้ยายปีไปวัดนะ เฮียนเจตอนก็มีได้3แพ็คร้อยคือกันว่าโอ้โอ้ตาย
เออ อีหยัง
ลม
โอ๊ย
ตีลังกาหงายปะงาง เอาเต่าขึ้นมาแต่เช้านะ
เลยไปซื้อเผาให้อยู่
บ่ได้ตัดยาง
นี่ตาอยู่ใส่ก็ไปเห็นนี่ตาวะ
อยู่นี่
สวัสดีค่ะไหนคะ FC ยังไม่เห็นหน้าเลยขอเห็นหน้าหน่อยค่ะ อยู่ไหนคะลูก
นี่ค่ะ
อยู่ไหนคะไม่เห็นเลยค่ะ
นี่ค่ะ
ไหนเอามานี่ตรงนี้หันหน้ามาเนี่ย
มายืนตรงนี้หน่อย
มายืนโชว์หน่อยค่ะ จ้าเอ๋ เพื่อนอยากกินซูชิค่ะหนูยังไม่ได้กินซูชิเลยนะป้าอาสันอันโทษหาตัวตกกระเทือสับไปบ่
บ่ได้ถือโทรศัพท์ไปนำ เล่นจนเบิด
ไปชุดเลือกตรง
บัดสิไปละซาดไว้เนี่ยประจำ
โอ้ประจำ
<laughs>
สวัสดี 1,500 ท่านค่ะยโสธรฝนบ่ตกจ้า
มื้อวานน่ะเพิ่นว่าอัน อยู่นิคมก็ตกแรงเดะ
บ่
อืมนี่ล่ะเอาเฮากำลังขึ้นมานี่
นี่จะบ้านเฮาเหรอบ่ตก
อืม น่าสิตกให้มันเย็นๆบ่
หิวข้าวกินข้าวแล้วบ่เนี่ย กินก๋วยเตี๋ยวบ่
อืม พ่อใหญ่โตก็มันสิโดนพ่อใหญ่โตกินข้าวเด้อนั่น
โอ
ขนาดเลยแต่
้
รีบๆมานะคะเดี๋ยวจะไม่ทันเดี๋ยวอันเอียงล่ะเพิ่นว่าเพิ่นส่งข้อความไปเห็นบ่
เออ เออ
ผู้หนึงยังทอดไข่ดาวยังไปนั่งกินข้าวยังว่าสิอาบน้ำอีกอยู่เอาเลยว่าเปลี่ยนแต่ชุดกันไปโลดอัน
ก็สิได้กินก๋วยเตี๋ยวซั่นเพิ่นสิกินก๋วยเตี๋ยวซั่นต่อ
น้องท่า ไม่ได้กินแล้ว เพิ่นผัดกะเพราเองเพิ่นทอดไข่ดาวเอง แซ่บหลาย
เมื่อคืนเฮากับอันนั้นตัว เมื่อคืนเฮากับอันนั้นเฮากับผัดอันเปรี้ยวหวานกับอันน้ำพริกนาริตากับอันกุเชียง
เออ
แซ่บคัก
อ๋อน้ำพริกนาริตากินกับทอดไข่หอยแซ่บกินยามใดก็แซ่บทอดไข่กรอบๆเออ
ห้อยหวาน
เทิงใส่เทิงห้อย
กินตอนร้อนๆเด้อแซ่บ
เออ
สวัสดี 1,300 ท่านด้วยนะคะน้องค่ายฝนตกทั้งคืนว่าซั่น สวัสดีค่ะ
อัน อิหยังเกาะวงหมอลำน่ะ ก็เวทีพังอันนั้นพังหลายหนึ่งเออพายุเข้าเมื่อวาน
โอ้อัน พายุ ถล่ม เอาเงินไปขึ้นกันเบิดเงินใส่
โอ้ย
พี่น้องเขาถือเลขลอตเตอรี่2ใบเขาได้ไปขึ้นเงินอยู่
พ่อสิออกอีกละ
ไปขึ้นใส่เหรอ บ่เคยถือเทื่อใด
นำร้านลอตเตอรี่ตั่วนำร้านทองนำธนาคารพู้นล่ะ
แม่นบ่ โอ้ ไปซื้อของให้ลุงเคนจ้า ไปซื้อของให้ลุงเคน ร้านก็ต้องเลี้ยงคือเก่าจ้าพี่น้องเอามานำผู้หนึ่งผู้หนึ่งเอาไว้ทำใหญ่แอล ไปซื้อของให้สร้าง ไปซื้อของให้ช่างค่ะ หน้าที่ซื้อของให้สร้างตั้งแต่ อยู่ม.3ม.2 พุ่นเด้อเอฟม.2
เออ
อัน เลิกเรียนมาก็ได้ไปซื้ออะไรให้สร้างให้พ่อใหญ่การตะกี้ โอ้ลุงเคนมาเบิ่งไลฟ์สด
ฝนริน ฝนตก
ฝนตกคาริตาฝนตก พ่อใส่อะไรลุงเคน ลุงเคนถึงไหนแล้วคะ
ผม
วันนี้ลุงเคนไปส่งอันส่งนกสีอยู่อันกาญจนบุรีพี่น้องไป2คืนเพิ่นว่า
ส่งมาแล้วแล้ว ไปกับลุงหน่อยบ่
กลับมารถติดบ่เอฟ อันของรถติดอยู่ดอก
ว่าเดี๋ยวนี้ก็ติดแล้ว เออเดี๋ยวนี้ก็ติดแล้ว
เออ ลุงเคนไปกาญจนบุรี2คืนพี่น้องไปส่งนกสีให้ลูกค้าไปตั้งตี 3ตี 3ตี 4นี่ล่ะ
ไปกับลุงหน่อยกับจางอ่ำสามคน
แม่น ไปกับอันเอาหน่อย เอาหน่อยไปขับรถซอย
เปลี่ยนกันเปลี่ยนก็เปลี่ยน
อันวันนี้กลับมาบ้าน ตอนเราคงรถติดบ่
เปลี่ยนแล้วเนาะ
กลับมารถติดบ่ฮอดบ้านง่ายดอก
คนก็สิมาจากกรุงเทพ
ผู้ใดสนใจเครื่องสีเขาได้พี่น้องติดต่อลุงเคนได้เด้อ 0813212344เด้อจ้าสนใจเครื่องสีข้าวนะคะ เมื่อวานเพิ่นกับเมื่อคืนนี่เอาลงสีขึ้นแต่เมื่อคืน
เครื่องสีเครื่องคัด
มาสอบไป
อ๋อนี่ตัวสร้างแอมเพิ่นสิประกอบลงสีแม่นบ่
แม่นประกอบกลับมาสิไปส่ง สงกรานต์เดียวเพราะว่าสงกรานต์เดียวเสียว
อ๋อเฮ็ดเครื่องนี้แล้วก็หยุดสงกรานต์แม่นบ่
น่าจะแม่น
หยุดก็บ่ได้ไปไสดอกว่า อุ้ยถ้าคุณแดงยังครึ่งละสมครึ่งหนึ่ง
ลุงเคนมาการแม่นจ้าผ่านอำเภอบ้านโป่งว่าซั่น น่าจะแม่นค่ะป้าเจ้าบ่รู้บ่เคยไปกาญจนบุรีเทื่อเด้ แต่ว่าเราไปกาญเหมือนจะไปอำเภอใดอำเภอหยังเนาะเขาก็ลืมเนาะ
เอา อันทางหลังพากันเฮ็ดหยังกันบุบอกแว่ๆอยู่
อืม
อืม
เอ็นว่าเมื่อคืนนี่แต่คือจืออะไรว่าอันไตตันมาเล่นนั่นมานะป้าเมื่อคืนนี้ใคร
เออ
เพิ่นว่าเมื่อคืนนี้ใครมาเล่นกับหนูป้าว่าซั่นพี่ไตตันโอ้หนูอันคนที่มากินเนื้อย่างกับเราใช่ไหมป้าคนใช่คนที่แขนหักไหมป้าคันว่าเอฟอีดี
เออเออ
ไตตันแขนหักนะ
แม่นแม่นสองหันกันฮะ
เออ ทำไมเขาใส่ข้าวขาวเหรอป้าคันว่าคือจืออะไรบ่เนี่ย เฮ้ยมันยายเทพ
จำได้เบิดแล้วนี่
อืม
อันอ้วนจ๋าเร็วๆนะเดี๋ยวไม่ทันนะสั่นส่งข้อความ
ส่งคลิปเสียไปวะ
<laughs> ส่งคลิปเสียงส่งข้อความเสียง
อืม
เร็วเร็วนะเดี๋ยวพี่ต้นจะตี
เออ
ไหนเขาพูด ไหน ไหนพูดหน่อย
หิวข้าวเด้เนี่ย
กินก๋วยเตี๋ยวพอดี
อืมนี่ตากินเส้นเล็ก
มื้อเช้าก็ผัดข้าวให้ยายปีไปวัด
บ่
ก็ผัดให้บักเฟิดก็บ่กินจ้าค่ำบ่กินข้าวสองมื้อสามมื้อแล้วเฟิด
ไข้ขึ้นติ
อือแต่ว่ากินน้ำเต้าหู้ถุงหนึ่ง
ไปหาหมอไสแบบ
หาหมอณรงค์
โอ้ ป้าเจ๋ว
ก็ได้ยาฆ่าเชื้อกับยา อันแก้ปวดมา
ขาเสื้อกินให้มันเบิดได้บาดน่ะ
เออ
ห้องโตเกียวก็ได้กินคือกันเด้
เม็ดซ้ำนี่เม็ดนิ้วก้อย
บ่ ห้องโตเกียวสิบ่แล้วกินมื้อแลงก็เบิดละ สวัสดีป้าแจ๋วบ่มีลูกจ้ามีแต่หลาน ไปจะกินก๋วยเตี๋ยวดินะมันบ่ฮ้อนนะเอฟ
เออ
ทำไมไม่ดู
ป้าแจ๋วน่ะเหมือนยายเทียบจ้าว่าซั่นแม่นบ่
ขอเล่นหน่อย
<gasps> เดินทางปลอดภัยไปเที่ยวไหนคะ ไม่ได้ไปเที่ยวค่ะไปซื้อของให้ช่างค่ะซื้อของให้ช่างลงสีค่ะ ซื้อของให้ลุงเคน แต่ว่าลุงเคนไม่อยู่นะคะลุงเคนไปกาญจนบุรีไปส่งลงสีให้ลูกค้าค่ะ
เปิดเพลงเปิดเพลง
เปิดเพลงอีหยัง
เอ๊ะไปตีเหนื่อยอย่างมาแรงเอ๊ะ
เว้าอยู่บ่
ใจเขาอยากกินอันซาบัว
แต่ว่าบรรยากาศดีเลย
แต่ว่าเขาอยากกินเรื่องของแอร์ไปข้าวเหนียว
มันร้อนมันใหญ่เนาะ
เออ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ้าเดี๋ยวป้าแจ๋วเฝ้าขับรถก่อนฝนสิตกแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ